เกิดขึ้นที่ทริปญี่ปุ่นด้วยกับพี่วี
ดีลพิเศษ
เป็นยังไงบ้างทริปพิเศษ
<laughs> จริงๆมันเป็นแบบ gala dinner ครับพี่ คือผมอะยังไม่รู้เลยว่าวันนี้ผมต้องแบบมีร้องเพลง แล้วก็นั่งกันอยู่ในบนโต๊ะอาหารนะครับ ซึ่งมีเอ่อคุณทรายนะครับ Communication นะครับก็
อาศัยจังหวะชุลมุน
เอ่ออาศัยจังหวะที่ชุลมุนนะครับ งงๆ เราก็เลยตอบแบบ โอเคได้ครับพี่ได้ครับ สรุปได้จริงเลย ได้มาร้องจริงๆเลยวันนี้ครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าเราเกรงใจ ถ้าเราต้องไปร้องกับพี่วีอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบโอ้พี่วีเขาเป็นแบบมือเทพไปแล้วอะไรครับ แต่ว่าพอมีโอกาสได้ร่วมร้องกันก็ดีใจมากๆครับ
อืมแบบนี้จะมีแบบว่าซิงเกิลต่อๆไปไหมกับพี่วี
collab ไหม collab
ฝากด้วยนะครับพี่วี
เออ
เออถ้าแบบเห็นถึงคุณภาพเสียงของผมเมื่อกี้นะครับ ก็ยินดีจะ featuring สักเพลง
อันนี้ก็คือก็คือถ้าเกิดมันมีอีกก็คือยินดีเลย
ยินดีครับ ยินดีครับ
ที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างน้องวินได้ถ่ายรูปอะไรเก็บไว้ให้แฟนๆได้ดูเยอะไหม
ยินดีครับ โอ้เยอะนะครับ จริง ๆ ได้ไปเรียนรู้หลายที่เลยได้ไปแบบเออเป็น Head Office ของ Shiseido ด้วยนะครับผมที่ดูนวัตกรรมเขาจะเล่าตั้งแต่แบบ history ของ Shiseido ว่าเกิดเกิดขึ้นมาจากอะไร แล้วก็ดำเนินงานมายังไงจนถึงวันนี้ว่ามี Product อะไรบ้างหลากหลายตัวนะครับ
แล้วอย่างไลฟ์สไตล์อะภาพแบบกินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมีให้แฟนๆได้เห็นไหม
จริงๆทำเป็นทริปที่ทำงานเยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็แต่ว่าก็มีจังหวะที่เราได้ไปทานอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีถ่ายรูปถ่ายลง story บ้างครับ
อืมมันนี่มันมีแบบว่าเหมือนได้ไอเดียหรือได้อะไรระหว่างการที่แบบไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเอากลับมาที่เราคิดว่าจะต่อยอดเป็นเรื่องผลงานของเราไหม
เออค่อนข้างเยอะ
เออ
<laughs> คือเราไปเนี่ยเราก็จะ observe อยู่ตลอดเวลาว่าเขาทำอะไรบ้าง
อ่า
ในนั้นเขาจัด pop up อะไรบ้างอะไรเงี้ย อย่างอีเวนต์วันนี้เราก็แอบดูแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับ แต่ว่าก็happy ทุกครั้งที่ได้ร่วมงาน Shiseido ครับผม
งานนี้ก็คือ ซี อี โอ ซูรีนี่คือเตรียมหาอะไรใหม่ๆไว้อยู่
<laughs> ก็คือฝากด้วยนะ collab collaboration นะครับ Souri กับ Shiseido นะครับผมก็เป็นรสชาติที่อร่อยมากๆนะครับผมเป็นเป็น collab ที่เป็นแบบดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนลองชิมกัน
ตอนนี้ก็เติบโตมากเลยนะซูรี
ครับ ตอนนี้มี สิบแปด สาขาแล้วครับ แล้วก็ภายในปีนี้คาดว่าน่าจะประมาณ สี่สิบ สาขา
อืม
ครับ
มันมีอีกอันหนึ่งที่เป็นไวรัลที่แบบน้องวินแบบช่วยแฟนคลับที่ล้มตรงที่เขาไป
อ๋อ
เออแล้วแบบเออเป็นไงเหตุการณ์ตอน
ครับ คือจคือจังหวะนั้นนะต้องบอกว่าคือคนค่อนข้างเยอะมากแล้วแล้ว area มันค่อนข้างแบบแน่นค่อนข้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบมีการดันกันเกิดขึ้น หรือว่ามีการที่แบบพยายามจะเข้าหาวินอะไรอย่างเงี้ยครับวินก็เลยพี่การ์ดเนี่ยเขาพยายาม save วินเนี่ยแหละพยายาม save ร้านด้วยเพราะว่าทุกคนแบบเหมือนจะพังร้านเข้ามาอะไรเงี้ยทุกคนก็เขาก็เลยบอกว่าให้ทุกคนใจเย็นอะไรเงี้ยผมก็เข้าไปช่วยบอกให้ทุกคนใจเย็นเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันมีจังหวะที่เอ่อมีแฟนคนหนึ่งล้มไป ผมก็กลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายอะไรเพราะว่าโหคนมันรุมเยอะมากเลยต้องให้ช่วยเขาขึ้นมาก่อน
อย่างน้องวินรู้ไหมว่าคลิปนั้นตบคนหลายๆคนได้เข้ามาหาน้องวินได้เยอะมากเลยนะ
โอ้เหรอครับ <chuckles>
ใช่
ครับครับก็ต้องขอบคุณมากครับแต่ว่าจังหวะนั้นคือมันจังหวะที่แบบฉุกเฉินจริงๆอ่ะสำหรับตัวผมอะไรเงี้ยผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโหถ้าเราไม่เข้าไปช่วยนี่น่าจะเรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าล้มลงไปแล้วคนเยอะๆมองมองไม่เห็นแล้วอะครับก็รีบเข้าไปช่วยก่อน
อีกเรื่องน่ารักน่ารักก็คือเดี๋ยวนี้น้องวินแบบว่ามีแบบพยายามไปหาแฟนๆพูดคุยใส่ลายเซ็นกับเขาแบบเป็นยังไงคะ
ครับก็พอเราได้มีอีเวนต์เปิดเยอะๆมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะอยากจะใกล้ชิดกับเขามากขึ้นดีกว่าครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่อีเวนต์ปิดบ้างหรือว่าอยู่ต่างประเทศบ้างอะไรครับพอมีโอกาสได้มาอยู่ที่ไทยก็รู้สึกว่าอยากจะใกล้ชิดกับแฟนๆ
อ๋อได้อ่ะมัน fulfill ยังไงคะการที่แบบว่าได้คุยได้แบบ interactive กับแฟน
Fulfill เรา happy ทุกครั้งเหมือนแบบทุกครั้งที่มาเจอแฟนๆเราเหมือนได้เติมพลังกลับไปทำงานของเราด้วยทำงานในวงการต่อไปด้วยไปถ่ายซีรีส์ไปทำงานต่างๆอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเออมีกำลังใจอยู่ตลอดเวลาครับ
โอเคสุดท้ายเอาฝากงานนี้นิดนึงค่ะวิน
ได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับ Pop Up Store นี้นะครับของ Shiseido นะครับกับ New Ultimune นะครับผม Infusing Serum นะครับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เขาดีมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้มาลองใช้แล้วก็เขามีกิจกรรมมากมายเลยนะครับใน Pop Up อยากให้ลองแวะมาที่นี่ดูครับ
โอเคขอบคุณค่ะ นะไปเป็นสาว
ครับ ครับ
ขออนุญาตประมาณห้านาทีนะคะ